ไกด์ไหมคะ
คนนี้สิ
ไกด์ไหมคะ
พี่ไกด์ถ่ายกับพี่พี่คิม
จิมมี่
ค่ะ
ไม่จะดีเหรอคะ
จะดีเหรอคะ
จะดีเหรอคะแต่โพสต์รอแล้ว
ยอมกันที่ไหน
มือดูท่าแต่ละคน
แต่ละคน ไม่มีใครยอมเลยอ่ะ
พี่จิมมี่เบาไปนะคะ
เขาก็ได้แล้ว
นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ผมมันบางเก่ง
ก็อย่างนี้หรอ
อันนี้สู้คนนี้สู้
หนีเลยคอเคล็ดเลยอ่ะ
นี่สู้เขาเอา
ปวดหลังปวดแอว
สู้ไปเออ
ปวดท้อง
ให้เป็นลูกให้ไปเทียบ ให้ไปเทียบ
ลูกนี้ควรไม่มีคู่ไม่ควรมีเน็ตอยู่เลยเมื่อกี้
ดูท่ากินขาดมาก
เข้าเข้าประตูหลังมานะครับอันนี้เป็นยูด้านหลัง เดี๋ยวไปด้านหน้า
อ๋อเมื่อกี้ดูข้างหลังเลย
อาคารเดียว
เยอะ
อาคารเดียวไม่ทำสีนะคะไม่ทาสีอ่าอาคารในพระราชวังทั้งหมดทาสีใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่ทาอะไรเลยมันมีเรื่องเศร้า
ไม่ใช่
คือลงเป็นพระราชินีรององค์สุดท้ายคือเขาไต่ที่นี่โดนจากทหารญี่ปุ่น
ค่ะ
ทหารญี่ปุ่น
อ่าชื่อมยองซองโงฮางูนะครับ
จำไม่ได้ ดูซีรีส์เรื่องจักรพรรดินีที่โลกลืมค่ะ
อ๋อโงกุลเหรอคะ
ตอนนั้นประมาณเมื่อเมื่อร้อยปีก่อนนะครับ ญี่ปุ่น รัฐบาลญี่ปุ่นอยากได้โชซอน แต่คือมยองซองวังคือเป็นพระราชินีตรงนั้นเขาการญี่ปุ่นคือใช้รัสเซียทานรัสเซียมาแล้วก็การญี่ปุ่นอยู่นะครับเลยรัฐบาลญี่ปุ่นไม่ชอบเขากลางคืนส่งทหารประมาณ ยี่สิบ กว่าคนมานะครับ ตอนนั้นคือด้านหน้าไม่มีอะไร เพราะว่าเพิ่งโดนเผาจากญี่ปุ่นแล้วอาคารไม่มีนะครับก็เลยกษัตริย์กับพระราชินีเข้าอยู่ที่นี่ ชื่อว่าคอนชองกุงนะครับกลางคืนมาแล้วก็เจอพระราชินีก็ขาเท้า ก็ตัดห้าส่วนทิ้งนู่นทิ้งนี่ทิ้งนี่อ่าแล้วก็ก้อนตายคมคืนกันด้วย มันทำอะไรกับเขาเยอะนะครับอ่าก็เลยหลังจากนั้นก็เป็นเกาหลีเป็นอะไรครับอาณานิคมของญี่ปุ่นได้แล้วระยะสามสิบห้าปีนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโดนไฟไหม้อันนี้เพิ่งสั่งมาครับเพิ่งสร้างประมาณหกปีที่แล้ว
แต่สถานที่เดิมใช่ไหมคะ
สถานที่เดิมครับ
แล้วก็ไม่ทาสีเพราะ
ครับ เป็นต้นหนังก็ไม่ทาสีอยู่ครับตอนตอนตอนโดนไฟใหม่ก็ไม่ทาสี นะครับ เป็นที่เดียวนะครับแล้วฝั่งนี้เป็นทางวันจองนี้เป็น อ่าคืออะไรครับเป็นส่วนเดินเล่นนะคะถ้ามีเวลาว่างก็นั่งพักผ่อนหรือดื่มชาอ่านหนังสือต่างๆอยู่ศาลากลางน้ำคือชมอากาศดีครับอีกจุดหนึ่งใหญ่กว่านี้อีกนะครับแต่อันนี้คือสำหรับกษัตริย์กับ พระราชินีเท่านั้น ศาลากลางน้ำอีกจุดหนึ่งก็เป็นรับ ที่รับแขกนะครับเป็นสถานทูตต่างชาติมากษัตริย์ก็ไปเลี้ยงอาหารเลี้ยงดนตรีต่างๆไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ถ่ายรูปกับอาคารนี้ด้วย
เขาจะถ่ายรูปด้วยไหม
โอ้ เต้เป็นไงล่ะ ดูขาตั้งกล้องไปก่อน
แต่กล้องแต่กล้องคุณนี้เดินเป๋เลย
เต้ดูไว้นะ